การลดต้นทุนน่ะจะได้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะจริงหรือเปล่า สวัสดีครับ แหมวันนี้มาสวัสดีหวานเชียว เมื่อคืนนะครับ ผมดูคลิปพี่โกตักตลาดนัดโคกระบือวังประจบทั้งคืนเลยครับ ดูจนหลับเลยนะครับ ผมดูเนี่ยผมชอบพี่แกสวัสดีมากเลยนะครับ สวัสดีหวานยิ่งกับน้ำลำไยอีกนะครับ พี่โกตักเนี่ยบางทีผมดูแกเนี่ยผมต้องวางโทรศัพท์แล้วก็ยกมือสวัสดีกับแกเลยนะครับ <laughs> สวัสดีหวานมากครับ พี่คนนี้เอาละครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีคนเข้ามาทัก inbox และเข้ามาโทรมาถามผมเยอะมากนะครับ คือการเลี้ยงวัวไปแล้ว 2 เดือน หมดค่าใช้จ่ายไป 2,000 บาท 3,000 บาท 4,000 บาทก็แล้ววัวยังอ้วนไม่สวย ผมมีวิธีที่จะแก้ปัญหานะครับ ที่ผมลองนึกๆดูแล้วนะครับ คือมันมีวิธีเดียวที่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ คือการนำอาหารข้นที่ท่านกินอยู่แล้วมา mix เพื่อให้โปรตีนมันเพิ่มขึ้นนะครับ หรือท่านใดที่ พอใจในอาหารข้นของท่านอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ กินอาหารข้นอยู่แล้ว หมดค่าใช้จ่ายไป 3,000 4,000 แล้วยังไม่อ้วนนะครับ โดยการนำนะครับ อาหารข้นของท่านอาหารที่ท่านกินนะครับ มา mix รวมกับ ลำอ่อนนะครับ แล้วก็ กากถั่วเหลืองนะครับ โดยใช้อัตราส่วนกากถั่วเหลือง 10% แล้วก็ลำอ่อน 5% นะครับเอาอัตราส่วนไปเพิ่มกันเองนะครับ ไม่ว่าใครจะผสม100 โลหรือว่าเท่าไหร่นะครับ 5% ลำอ่อน 10% กากถั่วเหลืองนะครับ โดยการเอามาผสมรวมกัน แล้วก็ให้ไปให้โคของท่านกินนะครับ โดยการเอาผสมรวมกันนะครับ ให้มันเป็น 10 กิโล100 กิโลนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าได้ผลลัพธ์ดีหรือเปล่านะครับ ฟังผมอีกทีนะครับ ลำอ่อนนะครับ ผมพูดว่าลำอ่อนนะครับ ไม่ใช่ลำรวม ไม่ใช่ลำหยาบนะครับ แล้วก็กากถั่วเหลืองอีก 10% นะครับ แล้วก็มามิกรวมกันนะครับ จะเป็นการเพิ่มต้นทุนหรือเปล่า ใช่ครับ เพิ่มต้นทุนแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ณ ตอนนี้ เขาขายวัว ชั่งกิโลแทบจะ 100% อยู่แล้วสำหรับวัวขุนอ้วนนะครับ ไม่ว่าจะไปจีน เวียดนาม มาเลเขมร เจ๊ก ไทย ลาว ในไทยนี่ก็เหมือนกันนะครับ ไปอีสานหรือว่างัวขุนในไทยไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย จะเป็นการชั่งกิโลซะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับ การกินอาหารข้นที่มีวิตามินเพียงพอไหล่หน้าเนี่ยมันจะออก ตูดจะย้อยสวยนะครับ ช่วงคอจะใหญ่ การขนส่งนะครับ จากประเทศไทยไปยังจุดหมายปลายทาง จะคงสภาพเดิมคือ มีวัวที่ตูดย้อยไหล่หน้าออกยังคงสภาพเดิมและหรือแตกต่างจากเดิมไม่เท่าไหร่ พอไปถึงเขียงเชือด เขียงเนื้อจะได้เนื้อที่สวยคุณภาพดี คนเลี้ยงก็จะได้ผลตอบรับมาคือจะได้วัวที่น้ำหนักดีและมีกำไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่การซื้อวัวเข้าด้วยนะครับ การเลี้ยงวัวสมัยก่อนเนี่ยผมยกถึงสมัยประมาณ 10 ปี 20 ปีที่แล้วนะครับ เป็นการซื้อแบบเหมาตัวใช่ไหมครับ เป็นการซื้อแบบเหมาตัว ผมยกตัวอย่างลุงคนหนึ่งนะครับ รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วเราแล้วล่ะ คือสมมุตินะครับ เราซื้อลุงเขาอะซื้อวัวมาในราคา 28,000 บาท หมดค่าใช้จ่าย 3 เดือน หมดค่ากินไป5 บาท 5,000 บาทนะครับ วัวตัวนี้จะมีต้นทุนที่ 33,000 บาทนะครับณวันนี้พ่อค้ามาให้ราคา 35,000 บาทนะครับ ระยะเวลาผ่านไป 10 วัน พ่อค้าก็ตกลงซื้อวัวตัวเนี้ยในราคา 35,000 บาท วัวตัวเนี้ยลุงอ่ะเขานั้นอ่ะเขามีกำไร 1,000 บาทต่อตัวแกมานั่งคิดแล้วคิดอีก คือแกต้องลดต้นทุนโดยการให้เหลือต้นทุนวันละ 30 บาทหรือ 40 บาทถึงมีกำไร แกเอาอาหารข้นนะครับ แล้วก็อะไรจะไม่อะไรสารพัดมามิกรวมกันให้เหลือต้นทุนอาหารกิโลละ 4 บาท 5 บาท หรือต้นทุนต่อวันวันละ 3 บาท 30 บาท 40 บาทนะครับ พอแกทำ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 ไปแล้ววัวขายเหมาตัวสมัยก่อนนะครับ พอเต็มเต็มร่างเนี่ยอ้าวมันก็ขายได้แล้วจริงไหมครับ พอขายได้ปุ๊บแกก็ปลูกฝังลูกหลานมาชั่วระยะเวลายาวนานว่าต้องลดต้นทุนนะครับ จะต้องเอาตัวนั้นตัวนี้เนี่ยมาใส่เพื่อที่จะให้ลดต้นทุนและเราจะมีกำไรมากกว่าเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ สมัยนี้ณเวลานี้ณชั่วโมงนี้เป็นการขายวัวแบบชั่งกิโลครับ วัวที่ลดต้นทุนโดยการนำกากไอ้นั่นกากไอ้นี่เข้ามาใส่เพื่อที่จะเป็นการลดต้นทุน ช่วงเอว ช่วงไหล่ช่วงตูดมันไม่ออก มันเต็มโครงโครงไปแบบนั้นอ่ะ มันชั่งขายไม่ได้ มันไม่มีกำไรแล้วการขนส่งไปต่างประเทศอ่ะมันยุบนะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงซื้อขายกันไม่ได้นะครับสำหรับวัวที่ลดต้นทุนวัวไหลหน้าไม่ออกช่วงท้ายไม่ออกประมาณนี้นะครับ มันถึงขายไม่ได้นะครับ ถ้าลดต้นทุนแบบนี้หนักแน่นอนครับ หนักใจขายไม่ได้ครับ การลดต้นทุนที่ถูกวิธีนะครับ ผมยกตัวอย่างลำอ่อนกับกากถั่วที่ผ่านมานะครับ การลดต้นทุนที่ถูกต้องคือ การที่ซื้อกากถั่วที่คุณภาพเดิมแบบเดิมจาก 14 บาท 15 บาทตามราคาท้องตลาดนะครับ ซื้อให้ถูกลงเหลือ 10 บาท โดยการเป็นสมาชิก หรือการไปซื้อโควต้าจากเขานะครับ มันจะเหลือ 10 บาท 11 บาท มันถึงจะดีนะครับ แล้วก็ลำอ่อนเราต้องเป็นซื้อในราคาสมาชิกนะครับ มันจะเหลือในราคา 7 บาทไม่แต่ปกติแล้วคนเราอ่ะมาลดต้นทุนโดยการเอาลำอ่อนมามิกกับลำหยาบเพื่อที่จะเป็นลำรวมจาก 10 บาท เหลือในราคา 7 บาท นี่คือการลดต้นทุนที่ผิดนะครับ ลดต้นทุนที่ถูกคือการซื้อของแบบเดิมคุณภาพเดิม ในราคาที่ถูกลงนะครับ ถึงจะเป็นการลดต้นทุนที่ถูกต้องนะครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านที่รับชมนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผม หรือใครมีข้อโต้แย้งอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้นะครับ ผมไม่รู้ดีที่สุด แต่ผมจะพูดทุกอย่างเท่าที่ผมรู้นะครับ และเพจรู้รอบตอบโจทย์ของเราเนี่ยจะมีคลิปให้ความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการขุนวัวทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ผมสามารถอยู่ทองและเพจรู้รอบตอบโจทย์ สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ อย่าเพิ่งผมว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจนะครับ อาหารข้นแบบที่คุณเคยใช้ที่ไม่ได้ผล 8 กิโลครึ่งนะครับลำอ่อนครึ่งกิโลนะครับสำหรับ 10 กิโลนะครับ กากถั่วเหลืองนะครับ 1 กิโลนะครับ โดยการคลุกเคล้าให้เท่ากันให้เข้ากันนะครับนี่แบบนี้นะครับ ผสมอย่างไรก็ได้นะครับ ให้เข้ากันนะครับนะครับ มันจะได้อัตราส่วน 10 กิโลพอดีนะครับ อันนี้ถ้าได้ผลอย่างไรมีผลลัพธ์อย่างไร ทัก inbox เพจผมมาบอกแล้วก็แจ้งบอกเลยนะครับ ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะครับบ๊ายบายไปแล้ว